สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ คลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศนะของการเดินทางไป ของสวนะฮะออกนอกพื้นที่นะครับผมนะ ส่วนพี่เสือแล้วก็เพื่อนๆ YouTube อีกหลายช่องก็เฝ้าอยู่ในพื้นที่นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้ก็เป็นเวรของพี่เสือด้วยเนาะนะฮะ ก็นะเป็นการ นะรับผิดชอบงานเนาะนะที่นะเราได้นะแบ่งกันไปคนละสายงานนะครับผมนะ โดยบ่าวมืดจะพาสวไปนะฮะคุณผู้ชมจะไปทำอะไรที่ไหนนะฮะก็ ต้องตามไปดูในคลิปนี้นะฮะเข้าใจว่าอาจจะดูคลิปจากช่องอื่นมาแล้วนะฮะแต่ก็ มารับชมคลิปให้กับ ช่องเสือพาไปด้วยเนาะนะฮะดูสักห้านาทีก็ยังดีนะครับผมนะสำคัญเลยติดด่านให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไอ้
เอาอะไร
ใบตัดหญ้าแบบเอ็นนี่แค่อันเดียวนี่บ่แบบเดียวนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
เส้นเอ็นเหรอ
เส้นเอ็นตานเอาบ่มือ
หรือ
เอาบ่
ไม่พวกเขาเขาจะมาขายดิ
อืมเข้าอะ
ไม่น่า
มันไม่
มันเอ็นนี่นะมันไม่ใช่มีดไม่ใช่อะไรมันเป็นยังไง
ถาม
โอ้ยมันดีกว่ามีดอีก
เหรอ
มีดมันเจอก้อนกรวดก้อนอะไรมันกระเด็นเนี่ยเส้นเอ็นไม่กระเด็นเนี่ย
หาเอ็นอยู่แถวไหนครับ เขาดีนี่ใช่ไหม
ตาเอ็น
ไหน นี่เหรอ
ไปไหน โอ้
เอามันใช่
เขาก็เพิ่งรู้
มันใส่ที่แบบเอง
ไม่เพิ่งเพิ่งค่อยรู้เออเขาเพิ่งรู้เนี่ยว่าไส้เอ็นตัดหญ้าได้
อืม
เขาวิ่งจัก
อืม
เครื่องตัวนั้นมันใส่เวียงเขามันบ่ได้สบายเครื่องเครื่อง
อืม
เพราะว่ามันปวดตัว
อืมลืมให้แอนไปซื้อเครื่องตัดหญ้าให้มัน
เออ ก็มันไม่ได้มานะ
อืม
เออที่จริงมานี่ก็ซื้อทีเดียวไปเลย
เออ
มืดบ่ได้เข้ามาที่เงินไปเลย
อืมมันบอก ตายมา คนไม่มี แฟน ย่าก็เดินไปที่ตรงนั้นน่ะก็ยืนนี่มันอีก อืม
สวัสดีจ้า เจ้าของร้าน
ถ่ายวีดีโอให้เขาดูเอาแบบไหนถามป้า
เออนั่นแหละ
ป้าบอกว่าเอาชุดใหญ่สุด
ยายสุดก็นี่ไง
เออแอนอ่ะเอาไปเลยเปิดสัญญาณกองนะบอก
เออนั่นแหละ
เออเอาเอาแบบเลยเนี่ยนะเอาเบิ่งงูนี่ทีละเอา
กลับหน้ากลับหลังที่นู้นน่ะบนนั่นนั่นแหละนั่นแหละ
ทีละเอากล้องไปเลย
ทำไมกล้องยากกลับหน้ากลับหลังไม่ได้กันนั่นแหละ
สิเลอกด อ้าว มันคือมีกราฟเลย แอะ กลับด้วย กลับเลยยัง อ่ามันก็จะอันนั้นนี่ นี่อ่ะเบิ้งเบิ้งดูนะเอาแบบเลิกนี่
อืม
เห็นแล้วบ่นี่
เขาได้ยินเปล่า
ถ้าเป็นกล้องใหม่นั่นละ เอาเบิ่งนะ
เออ
ถ่ายรูปส่งซะเลย
อืม ไม่เห็นป้าเห็นเลยป้าขอก็เอาแบบนั้นจริง
มันจะมีแบบนี้
มันมีเขียนภาษา
ๆอืม
แบบนี้ว่า
ด้วย
อืม
อ้าวเจ้าของร้านคนนี้
จ้ะ
ของร้าน
มามีคนขายของ
นี่นะคะ พวกนี้เราจะใส่บาตรภาษามาไหม
ตอนนี้แล้วมันลงกันหมดเลยค่ะ
ดูก่อนถ้าฝนไม่ตก
เออเนาะมันก็ขึ้นอยู่ที่ดินฟ้าอากาศนี่แหละ
มีขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
เจ้าของร้าน เจ้าของร้านค่ะ
อ๋อ รู้สึกร้านนี้มีหมอนเยอะเนาะ มีหมอนเยอะ โอ้ย
เจ้าของร้านค่ะ ผ้าถุงงามนะผ้าถุงมันโม
อืม
ผ้าถุงมันโมงาม ปีใหม่มันเป็นอะไรมากเลย
บ่มีเจ้าของร้านเลย
มีเจ้าของร้านแล้วก็ซื้อไม่ได้นะ อืม
มันใหม่
ป้านะคะคุณป้าแตนจะใส่บาตร
ว้าสวยมากเลย สวยมากเลยของขายเยอะมากมุ้งผ้าเช็ดตัว ที่นอนเสื่อน้ำมันเต็นท์
นี่ แบบใส่ใส่กองบุญนะเนาะ
หมอนข้าง มีหมดเลยนะคะใครจะมาหากองบุญที่นี่ มีหมดนุ่นย่าปะถุงนุ่นงามงามนู่นนู่นนู่นนี่นี่นี่นู่น เนาะว้างามมาก งาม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 
แจ๊กเจ้าของร้านเพิ่นไปใส่
บ้า
โอ้ย
น
เฉพาะเอิ้นหามาทัน
จะวิ่งสังฆทานหนีแล้วนะเนี่ย
ยาสู้ทุเลิกกันหน่อย
นี่ไง
เอิ้นหาอยู่เจ้าของร้านเจ้าของร้านมิดจีรี
ตัวนี้สามร้อย
จ้า
สามร้อยอะ
จ้าตัวนี้
เนี่ย
มันคือบ่มีแบบนี้
คนขายไปซื้อน้ำ
ถ้าเราไปซื้อน้ำอีกก็มันไม่มีแล้ว โอ้ยเสือก็บ่ให้เสือเลยเราจะเอาเงินตัวนี้ ใช่ค่ะ ไปให้ป้าเลย
โอ้ยย่าเอ้ยเมื่อกี้ย่าทำไมไม่สะกิดหนู
อยู่นี่ก็ได้ตัวเลย
อืมมันเป็นที่ ไม่ใช่นะ
เอ ที เอ็ม
ไม่ใช่ เอ ที เอ็ม อะไรอะหน้าตู้อะ
ไปเบิกเอาเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไปใช้ไม่
เออเออ
แบบกดเอาแบบไม่มีบัตร
เออนั่นแหละ
ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีทุกที่เลย
ไม่ไม่ยากเลยแค่นี้เดียวแต่หนูทำไม่เป็น
เด้
เมื่อวานพี่ในวัดเอาให้ไงง่ายนิดเดียวเอง แต่เราทำไม่เป็น
ก็ดูสิเวลาเขาทำน่ะ
อันนี้นะคะเอฟ ซี
เขากดหน้าตู้บอก
อ่านี่ค่ะ
เออ
เอฟ ซี จ้า
ไม่ต้องใช้บัตร เอ ทีเอ็มไง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะร้านกียะพร ใช่ไหมเปตา
ปิยพร
อืม
ต้อง
มีครบทุกอย่างนะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
กระติบข่าวยาก
อืมแต่ที่เขาน้อยน้อยเนาะมันมีเป็นพลาสติก
น้ำ ลงน้ำนะ
เอาสีเขียวสองตัวเฮ้อ
เออเออครับ เพราะว่าเพิ่นบ่มักกันสีแดง เออ เพิ่นก็เลยว่าเอาเอาสีม่วงกับสีเขียว แล้วก็สิมีสีที่เหลืองบ่
อืม
เออสีเหลืองอีกตัวหนึง
อืม
อ่า
เอาเนี่ยสมอนนั่นนี่เด้อ
อืมไม่เป็นไร
อะไรไปได้เนี่ยสิจ่ายเงินซะก่อนนี่
อันทั้งเบิดนะบอก
บอกอาจจะเสือนี่เนาะ
คือ
พันห้า
ตัวละสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบเก้า
สองร้อยเก้าเก้า
อืม
โอ้สองร้อยเก้าเก้า
แมน
พันหาลบออกห้าบาทเท่านั้นแล้วเนาะ
อืม
อืมเอาเดี๋ยวผมสิจ่ายตรงนี้ให้แล้วก็เอาหมู
จ้า
หมู หมูเอายังก็ได้เอา สมปุสมปุยพันหา
จ้า
เห็นบ่
เจ้าจะเพชรจังกิน
จ้ะ
กับไก่พร้อมเนาะมีอกไก่มีหยังพร้อมเอาไก่เอาหมูเอาหยังก็ได้อยู่นะผม
มาเอาเลือก
นะ
เอาเลือกเข้าไปค่ะ
เอาใจนี่ข่อยว่านี่
เอาระยาปัด
ใจกาแฟนะ
หนู หนูหนูกินไอ้นั่นแล้วย่า
นะ
หนูจะกินเจแล้ว
ไก่
หนูไม่มักหนูแล้ว
เดี๋ยวเราไม่ได้มากินเนาะ
เอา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 เจิดนะ
ส่วนตัวนี้ครับ เออ เอา มาครับมาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เบิ่งหมูมาเอาไปในตู้
อันนี้เดซ่า
หมูก็จะเอาให้ครับให้วัตถุอันแล้ว
นี่นี่ต้มหมู
ผสมผสานกันไป
แต่ว่าให้เจ้าเลือกเลือกเอาเจ้าสิเอาอย่างอะไรก็มามากินเอา มันมีอกไก่
เจ้าอยากจะแตกงั้นเจ้าเลือกเลย
มาไหมครับ
เอามือเบามือเบา
นี่ดิ
สิได้คิดเด้อ
ให้เลือกเอา
เดี๋ยวเอาเบิ่งกันพี่พี่
จ้าจ้าจ้าอันเซอร์เดี๋ยวแต่นั่งแต่ลูกอันนี้ละโอ้ย
ไก่ ไก่กับพ่อ มันอกไก่นะ
ตัวไก่
เออ
เออ
ต้มซั่วกันตำบักพริกข้าวคั่วใส่หัวหอมโอ้ย แซ่บ แต่มันก็สิบ่แซ่บคือกันกับจุดจี้แหละเนาะเออจุดจี้ไปนั่นน่ะ เออตั๊กแตนทอดนั่นน่ะโอ้ยมากหลาย
อันนั้นนะ อันก็เลิกอะไรของมันนะมัน อยู่อยู่ในมือนี่นะค่ะ
ที่
เออแก้แม่มอนนี่ น้องไก่ไก่อะไรมาครับที่ที่ฝั่ง
แค่ปอก
เอาไปก่อน เก็บไปก่อน
ไอ้นี่เรื่องนี้
ไก่หัวหลายอยู่ครับ
ไหน
นี่นี่อยู่ฝั่งนี้อกไก่เยอะอกไก่กระแซบ ไก่แม่มอนคือสิมักหลายโอ้คือสิบ่มักคนว่าจุจีไปจังซั่นน่ะ
ว่า ว่าว่าเน้นเน้น
ฮะ
เน้นเน้นปีกอกเนื้ออกมันแข็ง
เออค่อยก็ใช่เอา
เนื้ออกมันแข็ง
ฮะ
เนื้อเนื้ออกมันจะแข็งเอาพวกปีกพวกอะไรไปทอด
นี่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 ปีไก่น้อย
แต่ว่าอกมันมันซัวได้ มันมุนกิน
หืม
ตุบซัว
ถ้ากินอย่างนั้นต้องมันเราปีกมัน
เอาจะได้ไม่เอาหมูบอก
หมูก็เอาครับหมูหมูก็เอาให้
แค่นี้หมู
โอ้ยพันหาย่าเอ้ยมันยังอีกหลาย
หมูหมูจะให้เยอะเอาให้อีกให้อีกแน่หมูให้อีก
มันขาดนี่นะ
เออ
มันขาดแล้วมันกินไม่ได้เลยนะ
ขามันเอาอยู่บอก ขามันเอาไหม
เอาไปหยังขา
เอาเอาครับเอา
ขาหมูบอก
ขาหมูต้มแซ่บใส่กับ
เอาเอา
เออ
รสดีจับแก้วเผ็ดๆโอ้ย
เออ
โอ้
โอ้
นี่
เอาแล้วดีมาพร้อมเด้อ
รสดีเอาขาหมูเนาะจะขาเนาะเลือกสองขา
นะ
ขาหมู
เอาสองขาก็
สองขาเพราะว่าหมูมีสี่ขาไปสองกันยางแล้ว จงไว้มันยางไงขาดู
มัน มันสิย่างจังไดวันนี้สองขาหาเว้าซุมเจ้านี่
เอามากันถูไปถูไปถูไป อ่า
โอ้ย
เอียงก็พักเอียงก็ให้ตากแห้ง
วันนี้คิดเองเหรอครับ
ขนมซื้อแล้ว
ไปทุกคนยังว่า
เนี่ย
มักลิ้นไหมมักลิ้นไหมถ่ายจังหน่อยเด้อเพิ่นกำลังกินอยู่นี่มักลิ้นไหมนะกำลังสิตากแห้ง
เนี่ย ไม่มันตากไม่ได้ดูฝนฟ้าอากาศ
ฝนป่าอากาศเบิ่งตอนมันจะแห้งใจเย็นครับ ถ่ายจังหน่อยแม่หมอนเขากำลัง
ตามเลือก
มาเลยเอามาเล่นไหมบอก
ปีนต้นไม้อยู่เลย ฮะ
มาเล่นไหมบอกอันนี้ของ
ผมกำลังสั่งกระเจ้าปีนต้นบักลิ้นไม้ไปตากแห้งอยากกินอืมจุจีถ่ายจังหน่อยจุจีถ่ายจังหน่อยฝนตกแดด
บอก จะเชื่อบ้าหรือเปล่า
เนี่ย
ออกจังจะได้กินจุจี
เอาเนื้อแบบไหนไม่ได้
จุจีแน่แม่งขึ้นมากหลายเด้อ
แม่มันก็เอาขามันก็เอาขามันเอาขาเลย
นี่เอาสั่ง
แล้วก็แล้วแต่ ไม่ได้แล้วแต่
โหมันเจ็บ ขามัน เจ็บคุณหมอบอก ใส่ไงเอาอยู่บอก
เอารถเอาตามเขารถค่อยอันนั้น
อ๋อ
ค่อยเอาอันนี้อ้า มาจะชิเลอร์นี่นั่น
เอ้ย
นี่ มันเอาบ่ายยี่บอก
ขาย
มันบ่เป็นอย่างนี้มันบ่กัดเด้
คนน่ะ
แต่ว่าช่วงนี้มันคัดถูกมันลวก
บอก
เออ คัดถูก
โอ้ยมันก็
ก็ดี
ดีเลย มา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 
ไป ตามตุ๊กตา นะนะสิไปใช้บาน ต้มเตรียมต้มเตรียมไปใช้ก่อน
ไม่ไม่แม่ครับ
เที่ยวเที่ยวไหม
โคตรเอายาก
โอ้บอกไปยาวเลย
นี่เนี่ยรสดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยรสดี
รสดีถ้าเราก็เลยเนี่ยบอกไว้เซอร์นะ
แม่ครับต้มใส่รสดี แม่เป็นสมอนชัยพร อเมริกา เนี่ย ถ้ามันเกินไปนิดๆหน่อยๆก็บ่เป็นหยังไงแม่เนาะ
อืมเอาโลด
อืม บ่จำกัดว่าไม่ติดไฟในบริษัทจำติดไฟจำกัด เสียไปห้าบาทสิบบาทห้าบาทก็บ่เป็นหยังดอก เอาต้มขนมแต่ต้มแต่ปากเก็บมากครับบัด
เออเดี๋ยวไปเนี่ยเอาเพอเลยอีแน่
เออ ไหน
เอาไปเชื่อนั่นนะเอาเพอเลยอีแน่บ่มืด
มาสิไล่ได้บาทนี่
อะไรก่อน
ไล่ไปก่อน
อย่ามันเกิน
เรือมันเกิน เอา
แมน
ผู้ขายนี่ก็ขายเลยเก็บไปเก็บไปเลย
อืม
เอา อันนี้ เอาคนที่เรียกว่า
เอาแค่รสดีบอกไปอันนั้นซื้อนะรสดีเอาเอารสดีเอาอันนั้น
อืม
มัน
มาน้ำมันน้ำมัน น้ำมันไปทอดนะ
เอาไป
เก็บ
จะกดเครื่องที่เรียกกดกด
ดูดูดูราคาเขาก่อน
จะไปพูดกดเอา
เอาออกก็ได้
กด
ทอดมันก็
ร้อย กด
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ทอดเลย
นะครับ อืม ถ้าบ่มีอันนี้
ทอดใช่บ้าง
วิธีมันทอดไม่ใช่กลางหุ่นยะทอด
อันนี้ก็ทอดก็ได้
กาเลอร์จ้ะ
ฝาเหลืองเหมือนกัน
ไหน
เอาฝานั่นสิ
ปลาเหลืองมันได้แต่อันนี้
ฟ้าฟ้าฟ้าไม่มีเหรอ
ฮะ
ฟ้า
ปลาไหน โอ้น้ำปลาน้ำปลา ไม่กระเซฟนะครับไม่กระเซฟ แซ่บได้ไม่กระเซฟ
มันไม่ได้ได้แต่แต่ฝานี่นะ
ห้า อันนี้กับพันห้าอะไรเนี่ยจำไหม
ฮะ
อืม
อันนี้พันห้าอะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้เกินเกินงบบอกเอาก็ปิดปิดไปเสียดเสียดเสียดแถม แถมให้กดไป
อันนี้พันห้าสี่สิบสี่แล้วเนี่ยอันนี้อันนี้ยังไม่ไม่รวมน้ำมันพืชกับอัน
เออเอากดไปเรื่อยๆ
อืม
นี้นะไม่เป็นไรหรอกเนาะ
เอออย่าดอกแม่หมอนเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่บ่เป็นหยังดอกกระปายไปถ้ามีอันนี้บ่มีน้ำมันก็บ่ได้ทอดคือเก่าหั่นล่ะก็สิไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วบ่มีน้ำมันเนาะ
อืม จ้ะ
เอาเอาเดี๋ยวเบิ่งเบื้องหลังนะครับเนี่ยเบื้องหลังเบื้องหลังเพิ่นเบิ่งอยู่นี่
ข้างหลังข้างหลัง
ดูดูเบื้องหลังนี่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เลขที่ออก
สวัสดีค่ะ
พันเก้าร้อยหกสิบบาท
พันเก้าร้อยหกสิบบาทเออ